ซูเราะห์อัลฟีล ซูเราะห์อัลฟีลเป็นซูเราะห์มักกียะห์มี5 อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลฟีล ซูเราะห์อัลฟีลเป็นซูเราะห์มักกียะห์ ที่กล่าวถึงเรื่องเจ้าของช้าง ขณะที่พวกเขามุ่งไปเพื่อทำลายล้างอัลกะบะห์ ดังนั้นอัลลอฮ์ทรงตอบโต้แผนการของพวกเขาด้วยการสังหารพวกเขาอย่างราบคาบและทรงคุ้มครองบ้านของพระองค์จากการเข้ายึดครองและการล่วงละเมิดของพวกเขา และทรงส่งไพร่พลมาทำลายกองทัพของอับรอฮะอัลอัชรอม เป็น2 เท่าทวีคูณ คือนกที่หอบก้อนหินก้อนเล็กๆอยู่ที่ขาและจะงอยของมัน แต่ทว่ามันสามารถทำลายและฆ่ายิ่งกว่าลูกกระสุนทำลายเสียอีก จนกระทั่งอัลลอฮ์ทรงทำลายล้างพวกเขาจนหมดสิ้น และนั่นคือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในปีการเกิดของผู้นำแห่งจักรวาล มุฮัมมัดอิบนุอับดุลลอฮ์นั่นนับได้ว่าเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ที่ชี้บ่งถึงความสัจธรรมแห่งการเป็นนบีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل
เจ้าไม่เห็นดอกหรือว่าพระเจ้าของเจ้าได้กระทำกับพวกเจ้าของช้างอย่างไร พระองค์มิได้ทรงทำให้แผนการของพวกเขาสูญสิ้นดอกหรือ
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل
และได้ทรงส่งนกเป็นฝูงๆลงมาบนพวกเขา มันได้ขว้างพวกเขาด้วยหินที่ทำด้วยดินแข็ง
فجعلهم كعصف مأكول.
และพระองค์ทรงทำให้พวกเขาเป็นเช่นใบไม้ที่ถูกสัตว์กิน